ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ทีมนะครับ ห้องนี้ค่อนข้างแน่นเลยทุกคน ไอ้เชี่ย เพิ่งเคยเห็นห้องแน่นๆแบบนี้ สี่สิบกว่าคนนะทุกคน ตอนเข้ามา สี่สิบห้า แล้วลงไหนอ่ะ ไม่มงไม่บอกกันเลย ไปไหนวะนี่ โอเค ตามเพื่อนไปก่อนครับ เอาเหมือนจะลงที่เดียวกับเราอีกนะนี่ โอเค งั้นก็เอา airdrop แดงไหม ตรงนี้มีบอสมังกรด้วย อ่า เดี๋ยวผมลงรอตรงนี้แล้วกัน เอา ด้านล่างนี่คืออีหยังเนาะนี่ มาดิ แล้วตรงนี้ได้แย่งแน่นอน ผมบอกเลย อ่า เรียบร้อย เสร็จโจ เสร็จโจสะดือโบ ไอตรงนี้มันห้าวหรอ อุ้ย อุ้ย ทำไมมันหน่วงจังอะทุกคน เฮ้ย จับมาก่อนแล้วกัน นี่ไง นี่ไง ไปไหน ไปไหน ไปไหนจ๊ะ ไป จัดการ ไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่ม เอาโดน โดนตัวนี้เฉยเลย เอาทำไมไม่ไปจัดการน่ะน้อง ไป ไปเองก็ได้ ไม่เป็นไร ต้องให้ถึงมือพี่ ใช่ไหม ว่าไงครับสุดหล่อ เอายิงได้นี่ว่าผมลืม โอเค เนี่ยเรายิงโดนนะทุกคน แต่ damage มันไม่ขึ้น ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันเป็นจังซี่ กัดไปแล้วกันครับ โอเค ร่วงเป็นที่เรียบร้อย ผมเลยไม่ค่อยอยากยิงธนูกับใครไงทุกคน เวลาเรายิงโดนแต่แบบ เหมือนมัน delay อะครับ เราไปเล่นเซิร์ฟเขาอะ อืม ไปครับผม เพิ่มเลือดก่อน แถวนี้ด้านหน้ามี ไป ลุยต่อ เพื่อนเราอยู่ไหน เพื่อนเราขี่แรปเตอร์อยู่ด้านบน อ่ะตรงนี้เอามี เหมือนจะมีคนจับ อ้าว ไม่ให้จับ ทำไมเหรอ ไม่ tame ด้วย ทันปะวะ เอาเรียบร้อยทัน สวยดีงี้ ว่าไงจ๊ะ อุ้ย โดนหนืด เพื่อนเราก็อยู่ใกล้ๆครับด้านหน้ามีศัตรูเพื่อน ตรงนี้มันใส่กันอยู่ให้ช่วยไหมจ๊ะ ให้ช่วยไหม มาเดี๋ยวพี่ช่วย คนไหนมีธนูไฟเอาเฟดดีลงน้ำแบบนี้ เอาหมุนไปครับไม่ได้ขยับอะผมบอกเลยไม่ได้ขยับ อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่ได้ขยับ อุ้ยเดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อนครับเอาเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ไม่ได้ขยับ ตรงนี้อยู่ไหนเอ่ยอีกคนนึง ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว เอามันอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนไม่เห็นเหรอ เพื่อนไม่เห็นเหรอ อุ้ยจับตัวเล็กน่ารักมากเลยอ่ะ เอ้าโอ้โหอุตส่าห์ว่าจะไม่ทำอะไร มาทำกันอย่างนี้ มาทำกันอย่างนี้ซะแล้วไป ไป ไป โอเค ไปครับผมให้น้องจัดการไปเลย <laughs> โอ้โห ไม่มีทางสู้เขาแบบไม่มีทางสู้จัด ปล่อยครับผมเราปล่อย <laughs> ปล่อย โอเค มานี่หน่วงจัดทุกคนโคตรวาร์ป เพื่อนเราเล่นเล็บยาวครับ อ่าแถวนี้น่าจะเคลียร์อ้าวไม่เคลียร์ว่ะ มีตรงนี้อยู่หนึ่งตัว เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ มาสิใส่ลูกซองก่อน โอเคไม่มีลูก นี่ไง อุ๊ยเชย ตีสดๆแล้วกัน ตีสดๆไป ตีสดๆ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 มาสิมาสิเราไม่มีเลือดแต่ได้อยู่ได้อ้าวร่วงเป็นที่เรียบร้อย ตีสดๆอ้าวเรียบร้อย ไปแล้วหนืดจัดอื้อหนืดจัดหนืดจัดหนืดจัดหลบซ้ายหลบขวาฮึบฮึบบึดจำบึดบึดจำบึดอ่ะบึดจำบึดอ้าวรอดเฉยฮึบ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 ฟืดอ่ะฟืด อ่ะฟืดเอาอุ้ยตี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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ มันตามผมนี่มันตามผมนี่ทุกคน ขอลงน้ำก่อนละกัน อยู่ไหนเอ่ย มันไปไหนแล้วเอ่ย ไปไหนแล้ววะ คน หายไปไหนแล้ว เอ้ย หายเก่งจังอ่ะ หายไปแล้วเหมือนจะถอยไปแล้วนะครับ ตรงด้านนั้นมีคนจับบอลมังกรไปแล้วไปครับผม เพื่อนเราก็ ยังไงนี่ ยืนนิ่ง นิ่งไว้ก่อน งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้ผมฟาร์มเวลก่อนแล้วกันครับ ไปครับด้านหน้ามีคนตาย มาเดี๋ยวผมมาเคลียร์ไอ้มังกรหน่อยละกัน บวกตุดครับ ไม่สนด้วย เดี๋ยวอัพไปเลยครับ ขึ้นเวลไปเลย เดี๋ยวเราจะไป tame แย่งมังกรมันครับ มันยัง tame ได้ไหมวะทุกคน น่าจะได้เนาะ แต่ของผมขาดจัด ไม่มีของเล่นจัด เกินไปพ่อหนุ่มมังกร เกินไปไหม มาดิ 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 อู้อุ้ยอุ้ยผมโดนอะไรมานี่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนจ๋าช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนเพื่อน อ่านั่นแน่มังกรหมด stamina เอาตรงนี้เจอคน ไปก่อน ไปก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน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 ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อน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  มันเมื่อยทุกคนมันเมื่อย แวะยิงทีหนึ่ง เพื่อนจ๋า เพื่อน เพื่อนจ๋า อุ้ยไม่โดน ไม่โดนด้วย เพื่อน โอเค เอาผมไม่ไหวแล้วไง ไปจัดการ เพื่อนผมไม่เอาผมสักบาท ไม่เป็นไร มาดิ ผมยิงไป ผมสู้สุด เพื่อน โอ้เพื่อนผมไม่เอาผมจริงทุกคน ไม่เอาผมสักบาทจริง ยิงไหมครับ ไอเชี่ยเพื่อนเพื่อนหนีกูจัน <laughs> เพื่อน เฮ้ย เอาดีเพื่อน หนีกันเกิน ยิงไหมครับ โอเค ผมซอย ผมซอย ผมซอยอยู่ เอาผมซอยอยู่ แต่ตอนนี้เหมือนจะซอยไม่ได้แล้ว โอ้โห <laughs> ตาย โอ้โหเพื่อน เพื่อนไม่เอาผมเลย โอ้โห จับสัตว์ได้ไหมครับเพื่อน ขอสัตว์หน่อย ไม่เป็นไรครับ เราจะเป็นผู้ชมที่ดีครับทุกคน ถือว่าเราเล่นพลาดห้าวไปบวกเองไงนี้ นึกว่าเพื่อนจะมาช่วยแบบช่วยเราฆ่าหน่อย เออ หนีเราเลย เทมเทมหอแรปเตอร์ อ๋อ โอเค อี พี นี้เราจะมาเป็นสัตว์กัน อัพไปเลย เพื่อนไม่ใช้ point เลย สงสัยเพื่อนคงเป็นผู้เล่นใหม่มั้งครับ อาจจะใช้ point ไม่เป็น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ให้ เพราะว่าดูจากตัวเขาคือเขาแบบ ไอตัวเล็บยาวเขาไม่อัพเวลเลยนะทุกคน ทั้งๆที่แบบอัพได้อะ ตอนนี้ก็พยายามเรียกมาด้วยนะ แต่หารู้ไหมว่าเราเล่นอยู่ <laughs> ตาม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  ตามไป โอเคครับ ตรงนี้มีทีเล็กอยู่ มาดิ มานัวหน่อย ไอ้ฝูงแรปเตอร์ มานัวหน่อย มานัวหน่อย จับทีเล็กไหมเพื่อน แต่อย่างน้อยๆเขาก็จับสัตว์ให้เราครับ ก็ยังดีอยู่ บางคนนี่โหเราตายแล้วคือแบบ ไม่เหลียวแลเลยอะ ไม่จับลงจับอะไรให้เลย เพื่อนขึ้นเวลหนึ่งแล้วครับ โอ้โห เพื่อนมาทีมทีเล็กเร็ว เหมือนเพื่อนจะยืนงงอยู่นะว่าทำไม โอ้โห เพื่อน เพื่อนเห็นไหม บักทีเล็ก เห็นบักทีเล็กบอ เทมแน่ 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 ไปครับ อู้ อะเทมแน่ โอเค เพื่อนบอเทม ไปว่าเพื่อนบอไฮเลน ไปเคลียร์ไปแล้วกัน กัดไปเลยแล้วกันครับ เอาพอยเพื่อน เพื่อนไม่เล่นก็ไม่เล่นครับ จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกผมจะเล่นเอง <laughs> ป่ะ อันนี้เพื่อน เพื่อนกำลังเรียนรู้ครับทุกคน ดูการเติมเลือดของเขา ค่อนข้างช้าครับ ไม่เป็นไร เล่นไม่เก่งอะเข้าใจครับ เข้าใจ คนเรามันก็ไม่ได้เก่งเสมอมาหรอกครับ มันก็ต้องมีแบบเริ่มต้นกันทุกคนแหละ ใช่ปะล่ะ ป่ะ มาเขาให้เขาไปเอา airdrop ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเป็น support นายเอง กระโดดคุบ โอเค แต่กระโดด เราจะกระโดดโดนหรือเปล่าเนี่ย ตบทีเล็กไป เออ สวย เทมนะ ตรงนี้มีอีก ตรงนี้มี ผมตัดออกให้ อ๋อ กัดก่อน ไอเชี่ยเอ้ย ไม่ได้ ตรงด้านหลังมี ตรงด้านหลังมี ไม่เป็นไร มีใช่ไหม นี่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  ตรงนี้มี สะดวกปลอดภัย มาเอาตรงนี้มา อ่ะ ผมล่อมาหาเพื่อนแล้วกัน ล่อมาหาเพื่อน อ้าว อ้าว สวย เทม เทม ต้องเทมแล้ว จังหวะนี้ต้องเทม จังหวะนี้ต้องเทม เทมสิ เทมสิ นกบินครับ นกบินกัด อ๋อ เหมือนจะไม่ได้ โอเค ผมกัดไปเลยแล้วกัน <laughs> นกบินกัดเพื่อนนะ มันเลยไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เขาไม่รู้อะเนาะ ตรงนี้มี ตรงนี้มี อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็มี โอเค ไปครับผม ตามเพื่อนไปเลย มีไปโนก็ยังดี ยังไงเพื่อน เอาไหมสไปโน เอาไหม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  เอาไหมเอาไหมเอาดิ อันนั้นแน่ มียิงครับเอ้าหนังสติ๊กยิงซะด้วย <laughs> มาเวไหนวะเนี่ยเอาหนังสติ๊กยิง มันจะยิงโดนไหมเนี่ย เอาดีๆ เอาดีๆ ไม่มีของดีกว่านี้เหรอ โอ้โห มันจะถึงไหมนี่ <laughs> มันจะถึงไหมนี่ โอ้โห มาครับผม ด้านหลังมาแล้ว จะมีตัวด้านหลังมานะ ถ้าไม่รีบเอาอ่ะ ผมอัพไปหน่อยละกันครับ อัพเวลไปเลย เขาจะอัพไม่เป็น สักเวลสองไว้ก่อนละกัน มันยิงไม่โดนนะ เออ มีธนู สวยดิอย่างเงี้ย เออ มันได้อย่างนี้ ไป ตบให้เขาตบไปครับ แล้วก็จับไป เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะเล่นอะไรครับ ให้เกียรติเขา เขาไปขี่สไปโน งั้นเดี๋ยวผมไปเล่นเล็บยาว แต่ว่าผมจะออกจากไอ้ตัวนี้ยังไง นั่นน่ะสิ อ่า ออกยังไงวะ โอเค งั้นผมมาเล่นเล็บยาวละกัน แต่เพื่อนไม่ได้อัพเวลสไปโนเลยนะ มา ตบปะ ตบปะ ตบไป เพื่อน เพื่อนเรียกใหญ่เลยครับ เอ๊ะ ทำไมสัตว์กูมันเดินเองวะเนี่ย โอเคครับ ทำทีมเล็บยาวก็ได้ เพื่อนงง เพื่อนงง เพื่อน เพื่อนเรียกใหญ่เลยทุกคน เพื่อนเรียกใหญ่เลย มานี่ มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ <laughs> มานี่ <laughs> ทำไมมันไม่มา <laughs> เออ มานี่นะ มานี่เดี๋ยวนี้นะ อ่ะด้านหน้ามีทีเล็กว่ะ ผมอยากอัพขึ้น tier สามมากเลยอ่ะ แต่ขอเพิ่มเลือดหน่อยละกัน แต่ point เรามีน้อยครับ เลยไม่อยากอัพ แต่เพื่อนเราคือไม่ได้อัพเลยอ่ะ มันเหมือน มัน มันแบบ มันแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ไม่มีเวลอ่ะ เอาจริง เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ขึ้นเวลสามก่อนละกันครับ เดี๋ยวเล่นนานๆไปเดี๋ยวเขาก็คงรู้เองแหละครับ วิธีอัพเวล ตอนแรกๆผมก็งงๆนี่แหละครับ ฟาร์มจนแบบ โอ้โห ฟาร์มจนเวลสามอ่ะทุกคน ที่ไหนได้ เออ ทำไมพวกบางคนมันแบบ เวลมันเดินไววะ ที่ไหนได้เป็นเพราะแบบ กดเติมเวลเอาครับ เอา point เติม เดี๋ยวผมอัพเอาให้ตัวนี้ไปหน่อยละกัน เอาขึ้นสักนิดนึง เออ เวลหนึ่งก็ได้ เวลหนึ่งก็ยังดีครับ อ่ะตรงนี้ ตรงนู้นเอามีไททัน ยังไงเหมือนเพื่อนจะเอาหรือเปล่า จะดีเลยเพื่อน ผมก็เพิ่มพอยต์ไว้ก่อนละกันครับ เอาเพื่อนสั่งลุยวะ โอ้โห พ่อหนุ่มคนนี้ห้าวซะด้วย แรปเตอร์ไปแล้ว เอาเรียกก่อน เรียกกลับมาก่อน เออ ถือว่าเขาแบบการบังคับไดโนเสาร์นี่เขาเก่งมากเลยนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นงานนะครับเนี้ย ไปเข้าวงไหม วงจะมานะ เข้าวงไหม บอกเขาหน่อยครับว่าวงกำลังจะมานะ ไปครับผมด้านหน้ามีแก๊งหนึ่ง แก๊งเอียง เป็นแก๊งยูไทยครับผม เอานัวกันแล้ว เอาเพื่อนแจมไหม จังหวะนี้ เพื่อนไม่แจมครับ แต่ผมอยากแจม อุ้ย อันนี้จะตายแล้ว ทุบไป ทุบไป เก็บพอยต์ให้เพื่อน เออ สวยเพื่อน เพื่อนมาแล้ว ผม ผมตัดไปเลยครับ ตัดเลย เพราะพอยต์ทีมเราน้อย ไม่เอาเพื่อนไม่เอา แล้วก็เพิ่มเวลไปครับ เหมือนจะเพิ่มไม่ได้ว่ะตะกี้ เพิ่มได้ไหมเอ่ย หรือผมไปเพิ่มให้ตัวไหนวะ ไม่ใช่ตัวนี้ แปลว่ากดไปโดนของแรปเตอร์แน่เลยครับ เพิ่มไม่ขึ้น โอเค อย่างน้อยๆก็ได้ point มาอยู่ครับนิดนึง ไปครับผม อ่ะตรงด้านบนนะเพื่อนเห็นตรงด้านบนหรือเปล่า มันจะเข้าหลังนายนะน่า เอาเรียบร้อยโดนยิงร่วงนี่ไง มันเป็นอย่างนี้ครับ โอเค โอเค ชิบหายละ โอเคครับ กวาดไปทุกคน กวาดไป กวาดไป ร่วง อุ้ย ชิบหายละ ต้องกลับครับ กลับไปก่อน ตั้งหลักก่อน ไม่ไหวครับทุกคน ไม่ไหว ขอตั้งหลักก่อน เพื่อนเราไม่รู้เป็นไงก็ปล่อยไปก่อนนะกันครับ เกมนี้มันเกมเอาชีวิตรอดเนาะ <laughs> ทิ้งจัด ทิ้งเพื่อนจัด <laughs> ทิ้งเพื่อนจัดเลย เอาน่าเพื่อน ชัยชนะต้องมีการเสียสละกัน โอเค ตรงนี้มีตัวใกล้ตาย อุ้ยใกล้ตายเยอะอยู่นะ ผมเข้าหลังได้นะเนี่ย ตีไป ตีไป อุ้ยได้ทุกคนได้ ได้ น่าจะล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งแน่ๆ โอเค แจ๋วเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยออกมาก่อน ถอยออกมาก่อน โอเคครับผม ตรงนี้มี ไปก่อนแล้วกันครับ โอเค ตรงนี้โดนเผาอยู่ เพื่อนเรายังอยู่ครับ เพื่อนเก่งมาก ยังอยู่รอด นึกว่าจะตายแล้ว เพื่อนเราก็ไม่ธรรมดาครับทุกคน อ่าเดินมาแล้ว เพื่อนบอก เอ๊สัตว์กูทำไมขี่ไม่ได้นอ ตรงนี้ ตรงนี้มาเทมาตรงนี้สิ มา ตามมา อุ้ย ด้านบน เห็นไหม เอามัน มันมีตัวเดียวเพื่อน เพื่อนช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย โห ตรงนี้มี ตรงนี้มี เอาเร็วเพื่อน เพื่อน เพื่อน เอาล่วงให้ ล่วง ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว ต้องออกมาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะล่วงเพราะธนู เฮ้ย แล้วมันตามเอาผมสุด โอ้โห เพื่อนจับต่อ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าแลกแล้วกัน เอาเพื่อน เพื่อนจับนานจัง เน็ตดีเลย์แน่เลย โอเค ดูเพื่อนหน่อยแล้วกันครับ รอดมาให้ได้ อ่า ตรงนี้มีไททัน ไปเพื่อน ไป ยังไง เอาถือดาบซะด้วย เอาตึงเลยไง กะตีบนเสือเลยไงฮะ เอาเย็ดเค มันเป็นคนเอาเรื่องทุกคน เฮ้ยผมชอบเพราะว่า ไอ้เหี้ย เป็นสายที่น่าเล่นอยู่นะอย่างเงี้ย ถ้าแบบตีโดนอะ เอาเรื่องจัด บางละจัน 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 คนอื่นเขาใช้ธนงธนู อาร์ พี จี เพื่อนเรานี่เอาฮาเลย แน่ โอ้ถือหนังสติ๊กด้วย มีธนู อินดี้จัด เอายืนดู เอ้า เอาหนังสติ๊กยิง <laughs> เขาปั่นเปล่าวะ ว่าเขาปั่นนะทุกคนนะเนี่ย <laughs> เฮีย โอ้ เอาเรียบร้อยครับเพื่อนเรา ติงมองเท่งไปที่เรียบร้อย ธนูก็มีนะผมว่าเขาเอาฮานะเนี่ย เอาจริง อาจจะเล่นเป็นก็ได้ครับ แต่แบบเอาฮาหรือเปล่า <laughs> เออ ชอบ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  มาดูกันว่าจะเหลือใครบ้างทุกคน ตรงนี้ โอ้โห ไอ้คอยาวเห็นตอนนั้นยังเหลืออยู่เหรอวะเนี่ย แล้วก็มีเล็บยาวของเราครับ ออกวงไปแล้ว คิดว่าน่าจะตายวงนะครับ อย่างนี้ ตรงนี้มันทำอะไรได้วะนี่ไอตัวนี้สะบัดออกปะ เออ ให้มันออกวง ทำได้เท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ตรงหน้านี้มีอะไรไหม ไม่มีแล้ว เหลือนั้นเท่านี้ ทีมสีเขียวน่าจะชนะนะครับเนี่ย อืม เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็น่าจะซิ่งแล้วแหละเนี่ย ถึกจังวะ ไม่ถึกจังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีคนซ้อนด้วย อุ้ย เอาเรื่อง เอาเรียบร้อย เรียบร้อยอยู่ดี โอเค เรียบร้อยครับผม ทีมสีเขียวชนะเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับทุกคน งั้นเดี๋ยวผมพักไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันครับทุกคน